ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel สวัสดีนะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือเป็นพ่อน้องนาริตะ แล้วก็เพิ่มเติมคือหล่อมากขึ้นทุกวี่ทุกเวนทุกวันทุกวี่ทุกวี่ทุกวันสีธัญญาไม่น้อยลงมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปปลุกคุณนาริตะกันนะครับผม Good Morning น้องนาริตะกันนะครับผม เพราะว่าเช้าแล้วต้องตื่นแล้วนะครับผม เพราะว่าเวลาก็จะสวยแล้วนะครับผมไปปลุกกันเลยจ้ะไม่รู้ตื่นหรือยัง ตื่นระไปตื่นระไปสวัสดีจ้า Good morning ยิ้มมาดูดิยิ้มด้วย Good morning คนยังไม่ตื่นนอนเลยค่ะ เบียดอึอะอึอะจ้าเอ สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วจ้า พ่อมาแล้วจ้าพ่อมสีลุยทั้งวันละจ้า ตื่นเช้าเช้าแบบนี้นะฮะผมเราต้องเอาสำลีเช็ดนะครับผมสำลีนี่ครับผมนี่สำลีต้มน้ำต้มสุกนะครับผมสำลีกับน้ำต้มสุกจึ๊บหลับตาค่ะหนึ่งสองสามฟึดนี่อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งหนึ่งสองสามปึ๊ดสี่สดชื่นแล้วค่ะ สดชื่นแล้วค่ะ สดชื่นแล้วค่ะ เห็นแฟนคลับบอเซ่เหรอแฟนคลับบอก่อนหน้านี้นะครับผมน้องนอนไม่ค่อยยาวนะครับผมน้องชอบสะดุ้งตื่นตอนดึกนะครับผมเหมือนน้องไม่ค่อยสบายตัวนะครับผมตอนนอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมดีขึ้นมากนะครับผมพอเปลี่ยนมาใช้ผ้าอ้อมนะครับผมมามี่โพโกแพน Happy Day and Night นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าน้องนอนหลับสบายตลอดทั้งคืนและไม่งองแงกลางดึกอีกเลยนะครับผมพอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะก็อารมณ์ดีครับผมและที่สำคัญนะครับผมไม่รั่วซึมอีกต่างหากนะครับผมผ้าอ้อมเขาไม่รั่วซึมนะครับผมไม่ต้องคอยเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ คนช่วยถุงมือรูดใส่ถุงมือเร็วๆไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปจิกรีจิกรีจิกรีโอเค อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ก็จะกินนมต่อใช่ไหมคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะกินนมต่ออ่ะมัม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 เพิ่งอาบน้ำเสร็จพี่น้อง เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็จะมีอาการหิวนมนิดนึง แมนบอแมนบอนาริตะนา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 ผ้าอ้อมตัวนี้นะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมดีจริงๆ เพราะว่าใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ยิ่งตอนนี้นะครับผมเขาได้เพิ่มการรับประกัน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองของผิวด้วยทำให้ผมไม่ต้องคอยเป็นห่วงนะครับผมว่าน้องจะแพ้หรือว่ามีผื่นแดงเลยจ้า ถึงเจ้าสิเทาแต่เจ้าก็เป็นตาฮักขอเว้าคักคักว่าข่อยหลงมักตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตี โอเคเดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อนนะจ๊ะไปนอนก่อนจ้าเดี๋ยวมาเจอกันช่วงบ่ายเด้อ ตื่นแล้วเหรอคะตื่นแล้วจ้าโอ้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็พูดเลยเหรอ ว่ายังก่อน เดี๋ยวเบิ้งผ้าอ้อมก่อนเดี๋ยวขอดูผ้าอ้อมก่อนนะคะโอ้โห ผ้าอ้อมของเขาคุณภาพดีอีหลีพี่น้องนะครับผมแค่จับกระลูสึกเลยว่าระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยจ้า แซ่บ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 อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ แซ่บละป๊าป๊าเปิดเพลงให้ เปิดเพลงแม่แพรวพราวให้ฟังแล้วก็กินนมไปด้วย ยินบอ ตึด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 ฮึบชึบชึบ คนกินน้ำนะลูกนะคนกินน้ำอยู่ไว้คนกินน้ำอยู่ไว้ เป็นแฟนกับฟ้า ตื่นแล้วจ้า คำมืดตื่นตาแล้วลูกข่อยกันนอนหลับพี่น้องเอ้ยหัวจะเปลี่ยนเพราะว่ามันแล้วพี่น้องพวกเนี้ย เปลี่ยนสีบางใดนี่ เปลี่ยนแล้วก็นอนตัวบัดนี้นอนหลับยาวๆเลยจ้า ขนาดเต็มแบบนี้นะครับผมยังไม่มีการรั่วซึมออกมาเลยสบายพ่อแม่อย่างเราเลยครับไม่ต้องมานั่งเช็คให้เหนื่อยเลยครับนี่นะครับผมผ้าอ้อมมามิโปโกะแพน Happy Day and Night นะครับผมของเขาดีอีหลีพี่น้องนะครับผมคุณภาพเยี่ยมจริงๆนะครับตอนนี้นะครับผมเขาเปลี่ยนโฉมใหม่น่าใช้น่ารักขึ้นมากกว่าเก่ายี่ห้อเดียวเอาอยู่จริงๆใช้กลางวันก็ดีกลางคืนก็ได้ซึมซับได้ถึง8ชั่วโมงโอ้โหไม่แปลกใจเลยที่การันตีคุณภาพระดับญี่ปุ่นจริงๆแถมราคายังน่ารักขนาดนี้เปลี่ยนใจบ่ได้เด้อ love สุดๆจะพ่อจะแม่ก็ใส่ให้ลูกได้ง่ายๆเลยครับบ้านไหนนะครับผมที่กำลังเลือกผ้าอ้อมอยู่นะครับผมนี่เลยครับผมมามิโปโกะแพนนะครับผมห่อสีส้มนี้เลยรับรองบ่ผิดหวังแน่นอน อะตึงดึดดะอะดึงดึดดะดึงดึดดึงดึดดึงดึดลมพัดตึงตึงตึงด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 ึง น้ำตา พี่ย้อย <laughs> เสียงพ่อดีไหมลูก น้ำตาพี่ย้อยกระจายเอาลูกรำคาญแล้วเว้ยไอ้จ้ากิกิกะ จะจริงจ้าล่ะมาจะจริงจ้าเฮ้ ยิ้มช่วยยิ้มช่วยยิ้มสวย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาริตะเลิฟลี่นะคะ บ๊ายบาย นี่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น bye bye ตอนที่อายจะกลับขอนแก่นลาลาลา ฝันดีจ้า